ตัวนี้ ตัวนี้ นี่จะเป็นตัวนี้ เอาสีส้มก่อน โอ้หมดมาแล้ว ที่อ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งครับ เอามาจากสวนมะนาว ไม่ได้ไปดูแลเพราะอยู่ไกลครับ ก็เลยต้องเอามาทั้งหมดละ เห็นไหมมันไม่ขาดเนี่ย
ไหนตามัน
มีตาอยู่
นี่เหรอ สองตา นี่ก็คือเราจะเอาไปทำอันนี้อันนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหม ได้ไหม
เอาหมดแหละ นี่ก็มีงานเพิ่มไป
อุปกรณ์เยอะนะที่เรานี่คือเราจะ แบ่งปันให้เพื่อน
อืม
อ้อยสุพรรณหนึ่งใช่ไหม
สุพรรณบุรีหนึ่ง
อ้อยสุพรรณบุรีหนึ่ง
มีตาเยอะนะ
เราจะดูหาตาอ้อยนะคะเราจะไปทำพันธุ์ จะเลือกดูอันไหนที่ดี
มีตาดีทุกอัน
แบบนี้เราก็จะไปคั้นน้ำทาน
ดี ดีทุกอัน
ตรงปลายค่ะนี้ก็จะเป็น
เอาสอง
ตาอ้อย เป็นอ้อยคั้นน้ำกำลังเลือกอยู่ว่า อันไหนเขามีข้อตาดีๆอ่ะ เราก็จะไปทำพันธุ์ไหนดีไหม
ตาสวย ตาสวย
เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะทุกคน
นี่ส่วนยอดมันตาจะเยอะ
แบบนี้นะคะที่เราจะเอาไปทำพันธุ์ ขยายพันธุ์ต่อไป เล็บดำดำ เพิ่งไปขุดอ้อยมาเพิ่งไปเอาอ้อยมาเล็บดำ
สวย ตา
ไหน
สวยทุกตาพวกนี้
กำลังเลือกดูนะว่าอันไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้
ยอดมัน
น่าจะมันก็น่าจะใช้ได้ ตอนนี้เราเลือก
นี่ มัน
พันธุ์อ้อยที่จะไปขยายพันธุ์ต่อไปนะแล้วก็จะแบ่งปันเพื่อนด้วย เพื่อนอยากได้ไปปลูกเป็นอ้อยคั้นน้ำดีไหมตัวนี้
สวยงามอ่านี่ดี
แต่แต่เล็กไปเนาะต้องใหญ่กว่านี้
ใหญ่สุดแล้วนี่
<laughs>
นี่ใหญ่สุดแล้ว
เราไม่อยากให้อ้อยเขาช้ำมากเราก็
นี่ก็ตาดีอ่ะ
<laughs> ไม่อยากให้อ้อยช้ำมากเราก็ทำแบบที่แต่เราไม่ให้เขาช้ำมาก โอเค ไม่ได้นะแต่มันแก่ไป
อันไหนใช้ไม่ได้เราจะเอาเก็บไว้เองนะครับในที่ดีเราจะส่งให้เพื่อน อันไหนจะเอาส่วนที่เป็นยอดก่อนนะเพราะว่ายอดมันตามันเยอะแล้วก็ก็ตาดี
อันนั้นใช้ได้
ได้หมด ตาเยอะ
ไปขยายพันธุ์ต่อไป สีสวยไหมเราเคยกินยังเนี่ย
ไปแล้ว
เคยแล้วเหรอ
หนึ่งสองสาม
สุพรรณหนึ่งเราเคยยังเออเอาเอาสั้นอย่างนั้นแหละ ประมาณสองข้อตา อืมตัดดีนะ แต่ถ้าลำใหญ่
อืมตาดีดี
ไม่ได้แต่เออ ไว้คั้นน้ำ ทำไมอ่ะ
อืมมาเปลี่ยนใหม่ จะไม่ดี
<laughs> ฮะ ก้อนใหญ่เลยเหรอก้อนใหญ่ก้อนใหญ่เหรอ
ได้ครับ
ดูดูก่อนดูตาเขาก่อน ผู้ เชี่ยวชาญยัง ทำแบบนี้อ้อยจะได้ไม่ช้ำ ดูตาเขาด้วยนะ ตาเยอะแล้วนะ แช่น้ำก่อน
สวย
เราจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อ แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเลือก อ้อยก่อนค่ะทุกคนไหนใช้ได้ไม่ได้ ของพ่อพอยัง ของตัวเองพอยัง จะได้ปิดให้ นี่ก็ดีอยู่นะโอเคอยู่นะตอนนี้
มันก็หยุดแล้ว